สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้วันที่ 27 เดือน 11 ปี 2024 นะคะ Ni Nin Myanmar ที่เป็นหอจำลองอยู่ริมฝั่งหนองตุงเนี่ยก็ได้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะคะจะเปิดถึงวันที่ 30 เดือน 11 นี้เท่านั้นเปิดช่วงงานปอยปีใหม่ไตเนาะให้ชาวบ้านชาวเมืองประชาชนทั้งหลายและพี่น้องไตต่างบ้านต่างเมืองที่มาเที่ยวงานปอยปีใหม่ไต <laughs> ไม่สูงค่ะ
ท่านทั้งสองคือเจ้าเดชและภรรยาค่ะ หลานชายของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงและเจ้านางบัวทิพย์น้อยแห่งหอเชียงกองค่ะ
ได้เข้าไปชมนั่นเองค่ะสาเหตุที่ยังไม่เปิดตลอดอ่ะก็เพราะว่าข้างในยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นั่นเองค่ะเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเราไปดูด้วยกันค่ะไปค่ะ อาม่ามิงกะลาปา ไม่สงค่ะไม่สงค่ะ ไม่สงค่ะไม่สงค่ะ
พอเราเข้ามาถึงข้างในนะคะ เราก็จะเจอโมเดลของหอหลวงจำลองนะคะหลังนี้ก็จำลองเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือโมเดลเล็กๆจำลองเนาะ สองข้างก็จะเป็นสวนดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นถนน แล้วก็มีหนองตุงด้วยค่ะซึ่งข้างล่างเนี่ยจะมีห้องอยู่ 4 ห้องค่ะ ปัจจุบันเปิดให้ชมแค่ 2 ห้องเท่านั้น ส่วนอีก 2 ห้องยังปิดอยู่นะคะ แล้วก็จะมีบันไดค่ะ ขึ้นทางซ้ายและขวาอย่างนี้ด้วยค่ะ ซึ่งด้านในหรือด้านนอกของหอหลวงจำลองเนี่ยก็ได้มาจากรูปถ่ายรูปภาพ แล้วก็บันทึกต่างๆค่ะ รูปถ่ายรูปภาพส่วนมากก็จะได้มาจากทาง ลูกหลานเจ้าฟ้าเชียงตุงค่ะ ข้างในห้องนี้ก็จะจัดแสดงโชว์เสื้อผ้าของเจ้าฟ้าเจ้านางที่นุ่งใส่สมัยก่อนกันค่ะ ก็จะมาจากร้านของใจหลวงนั่นเองนะคะ ดูก็รู้เลย ชุดนี้จะเป็นชุดเสื้อกับคำจำลองมาจากชุดที่เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงใส่ไปร่วมงานที่ประเทศอินเดียสมัยนั้นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกชุดหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็คือเสื้อผ้านางฟ้าค่ะอันนี้นี่อ่านตามป้ายที่เป็นภาษาขืนนะคะ จำลองมาจากชุดที่เจ้านางแว่นทิพย์เคยใส่สมัยก่อนค่ะ ส่วนชุดข้างๆนะคะ เรียกว่าเสื้อนาป้าย ก็คือเอาป้ายมาปิดกระดุมอย่างเงี้ยเนาะเซอร์นาป้ายนี้จำลองมาจากชุดที่เจ้านางทิพธิดาเคยนุ่งใส่สมัยก่อนค่ะชุดนี้เสื้อยงค่ะจำลองมาจากตอนที่เจ้าฟ้าชายหลวงเจ้าฟ้าองค์สุดท้ายของเชียงตุงเคยนุ่งใส่ค่ะออกมาก็จะเจอรายชื่อของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงกับพระชายาเทวีทั้งหมดนะคะแล้วก็เจ้าชายเจ้าหญิงที่เป็นลูกสาวด้วยค่ะถัดมาก็เป็นรูปภาพขาวดำนะคะรูปภาพของเจ้าฟ้าเจ้านางต่างๆค่ะที่ได้มาจากลูกหลานเหลนเชื้อสายเจ้าฟ้ากษัตริย์ค่ะส่วนมากก็จะมาจากเจ้าดุงเด็กแห่งหอเชียงกองค่ะส่วน2ห้องนี้นะคะปิดไว้อยู่เนาะยังไม่ได้เปิดค่ะแล้วก็ข้างๆนะคะก็ยังจัดแสดงโชว์เกี่ยวกับประวัติของเจ้าฟ้ากองไตแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นงานเขาเรียกอะไรอะฌาปนกิจงานศพนะคะของเจ้าฟ้ากองไตแล้วก็เจ้าฟ้าเท่าก้อนแก้วอินทแหลงนั่นเองค่ะ ก่อนจะเข้าไปอีกห้องนึงนะคะข้างหน้าก็จะมีลำดับเจ้าฟ้าที่เคยปกครองเมืองเชียงตุงค่ะพอเข้าไปข้างในนะคะก็จะเป็นรูปภาพถ่ายต่างๆของเจ้าฟ้าเจ้านางเจ้าชายเจ้าหญิงนั่นเองค่ะอย่างเช่นข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยภาพนี้คือภาพเจ้านางบัวทิพย์น้อยแล้วก็เจ้าฟ้ายอดเมืองกับเจ้านางบัวนนท์ที่เป็นลูกชายกับลูกสาวค่ะภาพนี้เจ้านางบัวสวรรค์ค่ะแล้วก็เจ้าจันทราแก้วมหาเทวีของเจ้าฟ้าใจหลวงเจ้าฟ้าองค์สุดท้ายของเชียงตุงนั่นเองค่ะข้างในก็จะมีรูปภาพ ของเจ้าฟ้าเจ้านางต่างๆเยอะแยะมากมายหมดเลยค่ะ ท่านนี้องค์นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะเจ้าฟ้ารัตนก้อนแก้วอินทแหลงหรือเจ้าฟ้าเท่าผู้ที่สร้างหอหลวงเก่าหลังเดิมนั่นเองค่ะ พอดูข้างล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ รูปแบบข้างในหอไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบนเนี่ยก็จำลองมาจาก ภาพถ่ายของจริงทั้งหมดเลยค่ะส่วนข้างหน้าที่เราเห็นนี้นะคะก็จะมีกองชัยที่อยู่ทางด้านขวามือเนาะมีกองชัยมีมองแล้วก็มีแสงด้วยค่ะคือจะตีรวมกันแล้วก็จะออกเป็นเสียงดนตรีเพราะๆเนาะส่วนอันเนี้ยเขาเขียนป้ายภาษาพม่าติดไว้ข้างบนว่าเป็นห้องเด็กน้อยอันนี้ไม่รู้ว่านี้แปลผิดหรือยังไงนะคะโทรหาใจหลวงใจหลวงก็ยังไม่รับสายเนาะ ขออนุญาตนะคะถ้าผิดเนาะ ก็จะมีเครื่องเขียนต่างๆจัดแสดงโชว์ไว้เขียนไว้ว่าแอบปูยวนแอบก็คือกล่องประมาณนั้นนะคะปูก็คือเมี่ยงใบเมี่ยงเนาะยวนก็คือ ไทยยวนนั่นเองค่ะแอบปูยวนอุบยวนประมาณนี้นะคะแล้วก็มีกางค้ำ ข้างในก็จะมีของเก่าแก่โบราณต่างๆที่เป็นโต๊ะ เก้าอี้ต่างๆนะคะจัดแสดงโชว์ไว้ค่ะในห้องนี้ ส่วนอันนี้เขาเขียนภาษาไทยเขินว่าป้านเต็กคำติดแก้วนะป้านก็คือพานเต็กคำก็คือปิดทองติดแก้วก็คือติดแก้วด้วยนั่นเองเนาะป้านเต็กคำติดทองค่ะอุ้ยพูดผิดหมดละป้านเต็กคำติดแก้วค่ะส่วนข้างหน้านี้ที่เราเห็นก็คือเป็นรัตนบัลลังก์ค่ะที่เจ้าฟ้าท่านจะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แล้วก็ออกว่าราชการที่นี่ได้เห็นในรูปภาพถ่ายขาวดำก็คือช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาหรือช่วงสงกรานต์นะคะพญาเจ้าเมืองต่างๆก็จะเข้ามากันต้อสุมา สัมมาคารวะ เจ้าฟ้านะคะท่านก็จะนั่งบนรัตนบัลลังก์นี้ค่ะที่เชียงตุงก็จะเรียกว่าแต่นแก้วค่ะแล้วก็จะมีการไล่ลำหางนกยุงแสดงให้เจ้าฟ้าได้ชมด้วยค่ะส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนของเจ้าฟ้านั่นเองค่ะห้องบรรทมเนาะถ้าเป็นราชาศัพท์แต่นี้ใช้ไม่ค่อยเป็นค่ะข้างในก็จัดแสดงโชว์สิ่งของต่างๆค่ะถ้าเราเดินออกประตูข้างๆบัลลังก์เนี่ยก็จะเป็นข้างหลังนะคะส่วนห้องขวามือนี้จะเป็นห้องนอนของมหาเทวีค่ะซ้ายมือบันไดเล็กนั้นเปิดประตูออกไปก็จะไปนั่งบนบัลลังก์ออกว่าราชการนั่นเองค่ะส่วนบันไดยาวๆเนี่ยเป็นบันไดที่จะขึ้นไปห้องใต้หลังคานั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านขวามือที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะเขาเขียนเป็นภาษาพม่าว่าเป็นเตาไฟหรือที่ผิงไฟของเจ้าฟ้าที่เจ้าฟ้าใช้สมัยก่อนเนาะอันนี้นี่ก็ไม่แน่ใจอยากจะให้เขาเขียนเป็นภาษาไทยเขินภาษาไตหลงแล้วก็ภาษาอังกฤษกำกับด้วยจัง ข้างหน้าที่เห็นนี้คือเป็นดาบเป็นแลวนะคะที่เจ้ามหาขนานและเสนาอามาตย์ใช้ในช่วงสงครามสถานที่ผลิตก็คือมาจากบ้านอำขาด ที่ซิลือเมืองลานั่นเองค่ะนี่ก็ถ่ายบรรยากาศภายในหอหลวงจำลองมาให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ดูได้เห็นกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปแนวเชียงตุงเยอะหน่อยนึงนะคะวัฒนธรรมเนาะก็ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ